คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ อันนี้ก็มาถึงคลิปแรกของเรานะครับ รอบนี้เราจะมาให้สูตรเนาะ เพราะทุกครั้งผมคิดมาแล้วผมถึงลงให้ รอบนี้เพื่อใครต้องการสูตรเราก็จะลงการคิดคำนวณให้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ครับ ไม่สนับสนุนเล่นการพนัน วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการคิดคำนวณ สูตรวิ่งบนล่าง 3 ตัว 3 ตัวนี้ต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง หรือมาอาจจะมาหมดนะครับ อย่างรอบที่ผ่านมาเห็นไหมพี่น้อง เขาก็จะมา ก็ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ สูตรคำนวณก็จะเป็นบวกอย่างเดียวนะครับ ก็เราก็เอารางวัลที่ 1 มาตั้งเนาะ แล้วก็เลขท้าย 2 ตัว แล้วก็จะเป็นเลข ท้าย 2 ตัว แล้วก็เลข 3 ตัวหน้าครั้งที่ 2 เรา 3 ตัวหน้าครั้งที่ 2 มา อันนี้จะเป็น 3 ตัวหน้าครั้งที่ 2 นะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่แอดเพิ่งลงให้ ก็ จะตะกุกตะกักหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยทำเป็นคลิปอย่างนี้เนาะ ทุกครั้งผมก็จะสรุปให้หมดเลย นี่ก็เผื่อว่าพี่น้องอยากไปคิดคำนวณกัน ก็จะเป็นรางวัลที่ 1 แล้วก็เลขท้าย 2 ตัว แล้วก็จะเป็น 3 ตัวหน้าที่ 2 มาคิดคำนวณกันนะครับ แล้วก็จะมีค่าคงที่ บวก6บวก1บวก1ตามที่ผมบวกให้ดูเนาะ อันนี้ก็จะวันที่ 16 ที่ผ่านมา ผมก็จะคิดย้อนขึ้นไป 1 งวด อันนี้ก็ที่ออก 556 725 นะครับ ก็เอาหลักพัน หลักพัน 2 ครั้งนะครับ 6 บวก 6 บวก 0 บวก 8 นี่แหละครับ 6 บวก 6 บวก 0 บวก 8 แล้วก็บวก 6 มันจะเยอะหน่อยนะครับ ต้องเครื่องคิดเลขนะพี่น้องเนาะ ก็ 6 บวก 6 บวก 0 บวก 8 บวก 6 บวก มันก็จะได้ 26 26 ก็เอา แค่หลักหน่วยนะครับ นี่นะครับ เอามาแค่หลักหน่วยเนาะ หลักหน่วยก็จะได้ 26 ตัดเลข 2 ทิ้ง ก็เอาแต่หลักหน่วย ก็เอา 6 บวก 1 ก็จะเป็น 7 แล้วก็ 7 บวก 1 เป็น 8 เนี่ยครับ ก็จะมีมันจะได้มา 3 ตัว 6 7 8 เลขที่เข้ามานะครับ เห็นไหมพี่น้อง เขาก็มาทั้งบนหลัก 10 มาล่างหลัก 10 เห็นไหมครับ อันเนี้ย นี่ถือว่าถูกนะครับ เข้ามาเลข6ตัวนี้ เข้ามาทั้งบนทั้งล่าง เพราะว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรบนสูตรล่างเนาะ แล้วก็จะเป็นรอบต่อไปผมก็จะมาให้วันที่1สิงหานี้ รางวัลที่1ก็ออก910261แล้วก็เลขท้าย2ตัว693ไอ้6969แล้วก็เลข3ตัวหน้าที่2ก็307นะครับ ตัวนี้ก็เอา0 0เลข0มาบวกกัน2ครั้งแล้วก็มาบวก9บวก7แล้วก็บวก6นะครับ มันก็จะได้อยู่0บวก0เป็น0นะครับ แล้วก็บวก9ก็เป็น9 9บวก7ก็เป็น16 16เนาะ16บวก6ก็เป็น22นะครับ ต้องเอาเครื่องคิดเลข9บวก7บวก6บวกเป็น22นะพี่น้อง นี่คือเขาได้เลขตัวแรกนะครับ คือเลข2นะครับ เนี่ย ได้มาเนี่ย2แล้วครับ เลข2ก็บวกไปอีก1 2บวก1ก็เป็น3 3บวก1ก็เป็น4นะครับ เนี่ยก็ได้2 3 4นะพี่น้อง งวดวันที่1ที่จะถึงนี้เนาะ ถ้าใครคิดคำนวณดูผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางครั้งแอดก็อาจจะบวกผิดบวกถูก ก็คอมเมนต์มาด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าใครจะคอมเมนต์ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ให้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรวิ่งบนวิ่งล่าง ก็สูตรจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้อง เพื่อกดกระดิ่งไว้ด้วยครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เพราะว่าผมก็จะลงให้ เกือบทุกวันนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคลิปแรก วันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอให้รวยๆกันนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ